เป็นถนนส่วนบุคคลอย่างนี้เนี่ยนะสมควรจะซื้อไหมนะเดี๋ยวเราไปฟังกันนะครับ นะในการซื้อที่ดินซื้อบ้านซื้ออะไรทั้งหลายนะถ้าเขามีป้ายปักไว้อย่างนี้สมควรซื้อไหมครับเดี๋ยวไปดูนะครับไปฟังกันนะครับ ครับหลายๆท่านถ้ามีถนนเป็นส่วนบุคคลด้วยไม่อยากให้เป็นสาธารณะท่านก็ต้องติดป้ายนะ ติดป้ายเป็นถนนส่วนบุคคลแบบนี้นะถนนส่วนบุคคล อย่างนี้นะครับ นะก็คือถ้ามีสงวนลิขสิทธิ์ไว้เนี่ยฮะ ถนนส่วนบุคคลส่วนลิขสิทธิ์ไว้ตามกฎหมายก็ไม่ตกเป็นสาธารณะ สมบัติของแผ่นดินนะครับ ทีนี้ปัญหาของที่ดิน ซึ่งเรา ทำเป็นทางไว้เนี่ยนะฮะ นะการที่ไม่ให้ตกเป็นสาธารณะก็คือหมายความเขตเทศบาลอบตอบจ นะ กรุงเทพมหานครทั้งหลายเนี่ยหน่วยงานราชการหลายจะมายุ่งเกี่ยวไม่ได้ นะจะมาสงวนบำรุงรักษาจะมาเทปูนลาดยางไม่ได้เพราะเจ้าของเขาสงวนสิทธิ์ไว้ ใครจะบุกรุก มา ทำให้เกิดภาระจำยอมหรือว่า ทำเพิ่มภาระนะ จะมาทำอะไรเนี่ย วางท่อประปาไฟฟ้าโทรศัพท์ก็ไม่ได้เพราะเจ้าของเขาสงวนไว้แล้วมันไม่ตกเป็นสาธารณะครับสาธารณะใครจะมายึดครองก็ไม่ได้นะครับ แต่ข้อเสียก็คือว่าถนนจะมีสภาพอย่างนี้นะฮะเจ้าของที่เจ้าของที่เป็นทางพระอำยอมหรือเจ้าของที่มี ทางอยู่มีชื่อในทางนี้ก็ จะต้องสงวนดูแลและบำรุงรักษาเองแต่ปัญหาคือบางทีงบไม่เยอะเห็นไหม งบไม่มีมากก็กลายเป็นว่า <coughs> ถนนขรุขระ นะทำอะไรก็ไม่ได้นะนะที่ก็ไม่พัฒนานะเห็นไหมเป็นอย่างนี้ พอจะขอให้เขตเทศบาลอบตอบจมาทำให้เขาก็ไม่สามารถเอางบประมาณมาทำได้เพราะว่า มันติดขัดตรงที่ว่านะงบประมาณแผ่นดินที่จะมาใช้เนี่ย นะมันจะต้อง เป็นการที่ว่า เป็นถนนสาธารณะเท่านั้นนะครับถึงจะสามารถมาทำได้นะครับ ฉะนั้นเนี่ยนะถนนท่านอาจจะพังนะครับ ดังนั้นเวลาท่านจะซื้อที่ซื้อทางในหมู่บ้านจัดสรรก็ดีนะ นะอย่างเงี้ย นะท่านก็ต้องดูก่อนนะครับว่าถนนหนทางที่เข้าบ้านท่านนะมีลาดยางเรียบร้อยหรือยังถ้าไม่ลาดยางไม่มีไฟฟ้าประปาโทรศัพท์ก็อย่าซื้อ นะบางทีมันก็จะมีปัญหาว่าเนี่ยถนนพังเห็นไหม มันลำบากนะเวลาพังแล้วซ่อมเนี่ยไม่มีตังค์ซ่อมเพราะเจ้าของถนนส่วนบุคคลเขาไม่ยอมให้ซ่อม สองก็คือทุนรอนในการมาทำถนนเนี่ย ไม่สามารถหาทุนจากรัฐบาลหรือหน่วยงานของรัฐมาทำได้ นะเพราะมันไม่ใช่ถนนสาธารณะเงื่อนไขของการปรับปรุงถนนนะการเอางบรัฐบาลงบหลวงมาใช้ก็อบตอบจเขตเทศบาลกทมทั้งหลายก็ต้องมีเงื่อนไขว่านะครับต้องเป็นถนนสาธารณะเท่านั้นต้องยกให้คนส่วนใหญ่ใช้ฉะนั้นถ้าถนนปรากฏว่าเป็นถนนส่วนบุคคลอย่างนี้เขามีป้ายสงวนสิทธิ์นี้ เขตเทศบาลอบตอบจหรือกรุงเทพมหานครก็ไม่สามารถมาทำนุบำรุงสงวนรักษาได้นะก็ฝากหลายๆท่านนะเวลาซื้อถนนนะ เอ่อว่าซื้อบ้านซื้อที่ซื้อทั้งหลายก็ต้องดูนะถนนข้างหน้านี่มันลาดยางเรียบร้อยยัง มีสาธารณูปโภคครบครันยังมีไฟฟ้าประปาโทรศัพท์ครบครันหรือยังถ้าไม่ครบก็อย่าเพิ่งซื้อนะอย่าไปซื้อมันเลยนะมันจะทำให้ลำบากเห็นไหมถนนผุพังเงี้ยซ่อมยากยากนะฮะบางทีเนี่ย มันพังอย่างเงี้ยบางทีเป็นสี่สิบห้าสิบปีหกสิบปีนะฮะก็ฝากหลายๆท่านนะครับว่า นะจะซื้อ ที่ซื้อทางซื้อหมู่บ้านนะซื้อบ้านทั้งหลายก็ดีนะให้ พินิจพิจารณาดูถนนหนทางด้วยนะว่าถนนที่เรา เข้าไปบ้านเราคือเข้าที่เรานะเป็นถนนเพศไหนนะถ้ามีป้ายกันไว้หรือเป็นถนนส่วนบุคคลนะ นะเป็นถนนที่ไม่ใช่ถนนสาธารณะ นะ ยังไม่ลาดยังไม่มีอะไรเรียบร้อยเลยมีสารพวกก็อย่าไปซื้อนะมันจะลำบากเราในอนาคตเวลาเข้าออกหรือเวลาการปรับปรุงถนนถนนพังเงี้ย ซ่อมกันไม่ได้นะก็จะลำบากนะหมู่บ้านแถวนี้ก็จะลำบากกัน นะพอระบายน้ำก็ไม่มีเนี่ยหลายๆท่านนะ ซื้อ คอนโดอพาร์ตเมนต์ก็ต้องทิ้งร้างกันอย่างนี้ฮะเห็นไหมฮะทำอะไรไม่ได้เพราะว่ามันไม่ใช่เป็นถนน นะฮะมันไม่ใช่ถนนสาธารณะนะเห็นไหม พังหมดนะก็ทำอะไรไม่ได้ก็ต้องทิ้งร้างบ้านไว้อย่างนี้ นะเสียดายนะครับว่าหมู่บ้านนะครับ นะ มันก็จะทำให้เราเดือดร้อนภายหลังนะฮะว่าการเข้าออกก็ลำบากไหม ลาดยางก็ไม่ได้เพราะเจ้าของเขาสงวน ไว้ว่าเป็นถนนส่วนบุคคล นะฮะฉะนั้น เจ้าของที่สงวนไว้ผู้มีชื่อในโฉนดนะที่เป็นถนนเนี่ยเจ้าของถนนเนี่ย ก็ต้องมีหน้าที่ดูแลบำรุงรักษาเองแต่ปัญหาคือเจ้าของเนี่ยจะดูบำรุงรักษาให้คนทั้งหมดใช้ก็ไกลอยู่ฉะนั้นฝากพิจารณานะครับ นะครับว่าเวลาซื้อ ถนนหนทางต่างๆก็ต้องดูให้ดีที่ดินนะฮะว่ามันมีสภาพเป็นยังไงนะเป็นถนนสาธารณะหรือยัง นะ ลาดยางหรือยังทำคอนกรีตหรือยังให้ดีต้องทำคอนกรีตก่อนนะมี ไฟฟ้าประปาโทรศัพท์มีท่อระบายน้ำมีอะไรครบครันแล้วนะถึงจะซื้อที่ซื้อหมู่บ้านจัดสรรซื้อบ้าน นะ ฝากไว้นะครับว่าให้ดูถนนเป็นหลักก่อนนะครับ